สวัสดีค่ะพี่น้อง ต่อคลิปนี้ นี่กำลังขึ้น กำลังขึ้นเลี้ยว เขาหาปลาพี่น้อง เขาหาปลา เขาสูบน้ำหาปลา นี่เขา ใช่ รถไถ โอ้ย เบิ่งบรรยากาศ อันนี้มานี่ฮอดนี่ลาดยางไคอยู่พี่น้อง แต่นี่ไปหาบ้านลาดยางไคอยู่ อันนี้นาอันแม่ใหญ่ นาแม่ประเดือนอีกแปลงหนึ่งพี่น้อง ให้คนเช่าเฮ็ดอ้อย อันนี้นาอีกแปลงหนึ่ง อ้อยงามงาม บุญสาอีแม่ สางามคักงามแน่ มีปลาสมบุ อ้อยเขาเฮ็ดอ้อยงามงามพี่น้อง นี่คือเป็นต้นมะกอกของมัน เนี่ย ประเดือนผมขาวเพิ่นดอก นาติดบ้าน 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 มานี่ก็อยู่ทางลาดยางไปพี่น้อง นี่เขาเจ้าเฮ็ดฮั้ว เฮ็ดฮั้วล้อมไว้ เขาเจ้าปลูกต้นกฤษณากันบ่น่ะ ต้นกฤษณากันสิขอเขาเจ้ามาปลูกอยู่ อยากได้ไม้กฤษณากัน นี่หยังล่ะ โอ้ย ไม่ นี่ก็แล่นเกิดเขาเรียกมาแล้ว มันไกลดิ ก็เห็นแล้วเนาะ
ออกไปตรวจไปทางนั้นได้เรื่อง
เดี๋ยวข่อยเอาเขาไว้ก่อน เอาเขาไว้แล้วล่ะ มันบ่ได้เอาเชือกมัดดีๆ แล้วก็เลยเป็นจั่งซี้ เดี๋ยวไปฮอดบ้านจั่งค่อยไปเชือกมัดเด้อ มันสิแล่นออกอีก